สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ครับหลายๆคนนะครับของมาเบิ่งให้ก็เป็นกำลังใจขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สุดของคนไทยทอดสดไปที่นี่
เออ
แจ๋ว
มันจะเปลี่ยนมา ว่ากัน TikTok แป๊บเดียวร้อยกว่าคน
นะ
ถ่าย TikTok มันแป๊บเดียวร้อยกว่าคน นี่มาถ่าย YouTube สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเขามาเป็นกำลังแรงใจครับสองท่านสามท่านสี่ท่านแล้วครับผม เอามาจากยี่สิบคนครับจะมีเรื่องบอกให้ฟังครับ
เรียนยังนอกไปที่นี่
มีเรื่องบอกให้ฟังครับผม ผมเป็นเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเด้อนั่นเรื่องของเพิ่น
บ้านที่นั่นเรียนบ้านที่แรก
ห่วยฟ้าผ่า
นะ
เลิกกันฟ้าผ่าสนอก
เลิกกัน
เออ
โอ้ยคือสิเลิกไว้เลย
บ้านจักตั้งสี่สิบล้านห้าสิบล้านยังเลิกกันได้เนาะนับภาษายัง
สองร้อยห้าสิบ
พวกเขาเออ ตั้งแต่สี่สิบล้านเขายังเลิกกันแบบฟ้าผ่าเลย
เลิกมันไปได้ก็ไปล่ะ
จักแล้วเดี๋ยวที่มีดราม่าขึ้นช่องผมบ่ได้ อ๋อถึงเขาอะไรล่ะ
อย่าไปบอกว่า
ดราม่าผมกับ เอฟ ซี มันนี่กันเนาะ เอาเป็นกำลังใจซอยกันแล้วกันครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับสู้สู้สู้ต่อไป ของเขาอยู่ทำมาหากินต่อไป ที่แรกผมนึกว่ามันเฮ็ดคอนเทนต์กันเว้ย แม่นคอนเทนต์บ่ผมบิ๊กวิธีเฮ็ดตุยทั่วแดนแท้วะ ฟังไปฟังมาบ่แม่น ฟ้าผ่ายามแล้งก็เป็นเนาะคนเฮาก็ดี เนี่ยเอิ้นฟ้าผ่ายามแล้ง ความดีนะครับที่คงที่ครับ ความดังบ่คงที่หรอก ช่วงน้ำขึ้นก็ให้รีบตัก อันน้ำลดก็มีแต่หมดได้จะมากินเจ้า น้ำขึ้นให้รีบตักเพิ่นว่าแม่นความโบราณว่าบ่มีผิด
แล้วรักให้รีบก่อน
อืม แต่เขามีรายได้เป็นล้านๆเขายังเลิกกันแบบฟ้าผ่ายามแล้งเอาลองมือซั่นแหละ ดังหลายก็เสียใจหลาย หน่วยที่สี่นะครับเนี่ย ขายขึ้นละสี่หน่วย เจ๊ว่าขายขึ้นละสี่หน่วย เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับซิงเกิลใหม่ครับพ่อพ่อแม่พี่น้อง ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยกว่าวิวครับผมอยู่ตามซ่องน้อยภาษาน้อยเฮาล่ะ อย่าไปเฮ็ดใหญ่คือเพิ่น ตกมามันยังบ่เจ็บคือเขาเจ้าเขาเจ้าตกมามันเจ็บ แต่ทนายมาล้างถ้วยซอยวะติ เออเราเขาเรามาอยู่หรอกเราซอยดีอยู่เด้อ เออ ว่าแต่มีคนมาแต่หูข่าวมาเราหรอกเรา เออ สี่หน่วยแหละพี่น้องสี่หน่วย
มันก็สิปิดเร็ว เที่ยงคืนจั่งซี้ก็สิปิดร้านทำบ่ไหวดอก
เฮ้อ เอาแต่เอาแต่แก่งนี่ก็พอละสิ
เที่ยงคืนนะ
นั่นแล้วเอาเป็นลิมิต
มานั่งเก็บร้านแล้วเด้
ปิดเที่ยงคืนก็ติดปิดร้านแล้วก็สิเกือบแจ้งคือเก่าตัว
แจ้งแจ้งพอดีพู้นแหล้ว
เออล้างถ้วยล้างบวงแล้ว
ไปล้างวัดล้างหยังเฮ็ดหยังแล้ว
ล้างถ้วยล้างหยังแล้วเนาะ
อืม
นอนแป๊บเดียวก็ คือตื่นอีกแล้ว
เวลาก็ไวไวเด้
ไว้แล้วยามเฮานอนหลับแป๊บเดียวเท่านั้น เมื่อยนอนบ่ติงเด้ ผมมื้อเช้าเข้าเช้าเลิกสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็มาตีห้าคือเก่าบัดนี้ สองมื้อลูกน้องหยุดนะ ยังมื้อสองทุ่มนอนหลับแล้ว นี่คือแต่สมัยก่อนละเที่ยวจนนี่ยัง ไปนอนแป๊บเดียวก็มาเฮ็ดงานได้คือเก่าได้ ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ มื้อมันบ่ได้แล้วเฒ่าแล้ว อ่าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เฮ้ย ยังหลายเนาะสู นกก็ได้
แล้วเอาถุงมือเลยไหมก็
เออร้านขายยาตรงเนี้ยลูก ฮะ เออใช่ใช่ แบบนี้ลูกไซส์ M สีม่วง
ได้ครับ
ไซส์ M นะ
โอเคใส่เลย
ครับ อ๋อ
แล้วเราพี่น้องสี่หน่วย
โอ้ยอันนั้นออกงานได้เฮาเอ่อหาหามาแต่เล็กน้อยเนาะ
ยัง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 ตัวนี้มันปันวิวตัวนี้ก่อน
เอาให้มันห่างๆกันสักหน่อย
เออให้นายทางลงทีโหดเดี๋ยวคนหาเพราะนั้นว่าผมมีเงินไม่มีเงินจะออกรู้เด็ดอยู่ว่าอีก พวกวงการเพลงเขาหัวจักกันเนี่ย ว่าจะต้อง เพลงไว้ว่าเด่นครับ ของที่มาลาเพลงก็อยู่ข้างในออกเดียวนี่ ของข้างในออกเดียวนี่
คุณไม่หลายเนาะ
เอาเจ๊เส้นหน่อยว่าเบิ่งดู หน่อยได้อยู่บ่
ได้ได้จ้ะแย่เรียนเลยเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณครับ
ครับผมนี่เงินทอนครับ
จ้าลูกขอบคุณครับ
นะครับทำอะไรต่อเปล่า
ทำอะไรต่อเปล่า
เราต้องเช็คอะไรอ่ะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือแบตหมดก่อนมาหรือว่า อ๋อแบตหมดรู้ด้วย
อ๋อว่างจะโตะหรือว่า ยางแม่แต่มันนอนขวางทางพอดีดี มาประมาณจะมาวันที่เขาถึงวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่ ถ้าไปยังเขียนเศร้าขายของ
ผมก็ไปอยู่กันแล้วผมถึงว่าทีนี้ผมกับ จ่ายค่าบ้านแล้วผมก็หารอเล่นละวันนี้ หาแลนแก็บมือละร้อยสองร้อยก็โอเคแล้วแม่นบ่ อยู่ได้แล้วโอ้ยแลนแก็บก็เหลือกินแล้ว โอ้เป็นขี้ขามาใส่แพ้ขี้ขาเจ้าของ เอามื้อนี้ทางร้านเสถียรรวงข้าวก็มีมี งานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงเพิ่นจองโต๊ะไว้ จองโต๊ะไว้สิบ สิบโต๊ะครับพี่น้องมื้อนี้มีงานเลี้ยง งานเลี้ยงเนาะครับเนาะมื้อนี้ ยังต้องการอยู่เด้อครับเด้อคนงานสองคนครับเออ มาคุยกับเจ้ทางร้านเพิ่นได้เลยครับ สองคนฝ้าวด่วนติดต่อเข้ามาเลย ติดต่อเขาเอ่อทางไอ้เถียนมาเลย ติดต่อเข้ามาเลยสองคนมาคุยกันเลยครับผม เมื่อคืนผมก็บอกให้วันนี้ก็บอกอยู่ อยากได้งานพนักงานเสิร์ฟครับผมอยากได้สองสามคนอยู่ครับ เป็นแม่ยิ่งนะครับเด้อ เอาผู้สาวสำน้อย เหตุงานคล่องแคล่วว่องไว มีที่พักให้อย่างดีครับผมมาเลย เฝ้าด่วนๆมาเนี่ยครับติดต่อผู้จัดการเหมือนเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรว่างไปใต้ดิ่งเด้อพี่น้องเด้อมา
กินอยู่พร้อมกินอยู่พร้อม
เออกินอยู่กับเพื่อนพอมาคุยแล้วคุยไอ้ ถือใจครับ เป็นงานแล้วพิจารณาพิเศษ เขางานเที่ยงเลิก เท่าไหร่เที่ยงคืนบ่
จะมาคุย จะมาคุยกัน
เออยังมาคุยกับมาคุยกับเจเพิ่นโลด ไผตกงานอยู่เด้อพี่น้องทั้งไอ้ฝั่งซ้ายเฮาก็ดี ฟ้าวมา มีห้องพักให้ ครับผมกินอยู่นี่เลยนอนอยู่นี่ครับพักหม่องอื่นบ่เอาเด้อครับเด้อ ให้มาพักอยู่กับเพิ่นนี่เพิ่นมีหม่องพักให้นอนบ่ต้องไปเช่าให้มันเสียเงิน ประหยัดเฮาไปอีกหลายต่อครับพี่น้อง
บ้านบ่ต้องเช่าเขาบ่ต้องซื้อ
เออบ้านบ่ต้องเช่าเขาบ่ต้องซื้อละ
เหลือบ่สุบาท
เออเหลือโลดแหละคันไปเฮ็ดงานนี่แน่เหลือเบิดแล้ว เก็บเดือนละหมื่นกว่าบาทหาใช้ได้ผู้มือนี่
สำหรับคนเห็นงานเด้
โหสำหรับคนเฮ็ดงานเนาะสิไปเฮ็ดไปเที่ยวบ่ได้
เออค่ะสำหรับ
คนอยู่ซื่อนี่เอาปีนึงตั้งเป้าได้เงินแสนก็ได้เลยนะ
แม่หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์
แอน หยุดทุกวันอาทิตย์ครับผมมาเลยครับ มื้อนี้ก็ที่มีงานเลี้ยงก็ที่ส่งนี่จักหน่อย เพิ่น รับงานเลี้ยงไว้ครับมื้อนี้ จักโต๊ะสิบโต๊ะบ่
เออ
จัดงานเลี้ยงสิบโต๊ะครับมื้อนี้
สองสาม
เป่าเข้ามา
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หน่อยเลิกงานกับเฝ้ามาแน่มาเฮ็ดงานซอยแน่
สิบสามโต๊ะ
หน่อยมากับไผมาเนี่ย
กับหมู่
มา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 
เอาไงต่อ
ด้วยคันนั้นเหรอพี่
รถเราอะ
เออ เออ
น้ำมันเบรกมีไหม
เฝ้าเข้ามาครับมาคุยทางกับผู้จัดการเพิ่น คุยกับเจมาคุยกับ เจ้าของร้านครับผม
บอกเบอร์โทรไปยัง
แต่ก่อนแต่ก่อนอยู่กับ อยู่ทางร้านมันก็ จักลายแล้วอยู่กับคนเล่าวแต่ก่อนจักลายแหละ แต่เบอร์โทรเจ้าอยู่ใส่คนแน่ครับเว้ย
มี คนเข้าดูกี่แสนคนนั่น ฮะ
เดี๋ยวกับเบิ่งย้อนหลัง เอาเราไปเบิ่งย้อนหลังนน มาเด้อพี่น้องเอ้ยกันคนที่สามเฮาก็มาคุยเบิ่ง อยากได้พี่น้องสปปฟังคุณก็ดี อันตกงานแล้วมาหาไผหางานอยู่เด้อติดต่อเข้ามา ทักแชทไว้ใต้คลิปนี่ก็ได้ครับผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเดี๋ยวโทรกลับก็ได้ครับ
เอาน้ำแข็งขึ้นเลยโยม
อ๋อผมเนี่ยเปิดแล้วหัน
เข้ามาได้
เสียยังเสร็จก่อนห้าโมง
อ๋อเด็กมอไซค์ โอ้หมูแดง โอ้จักหน่อย
หน่อยหน่อยเข้ามามั้ง อันนี้มันก็ที่สี่โมง ไปหาหมอบ่เป็นหยังจักอย่างแต่ว่า เบาหวานบ่มีเบาหวานบ่มีจักเม็ดแล้วก็พวกไขมงไขมันบ่มีมีอย่างเดียวคือเลือดเลือดจางเกี่ยวกับตับตับขึ้นสองร้อยผม หมอนี่เร่งใส่อย่างเดียวว่ากินเหล้าหลายบ่ซั่นห่วยแต่เก่าก็หลายแล้วครับตอนนี้เศร้ากินนั่น เป็นปีแล้ว เรื่องตับอย่างเดียวแล้ววะ เกี่ยวกับตับอย่างเดียวเลยตอนนี้ ตับแข็งบ่เขากินเหล้าหลายตับแข็งของเขาเจ้าว่า
สะสม ถ้าเศร้ากินเป็นโลด
แต่ก็เศร้าเป็นปีนะเนาะดีแต่เขากินไปตลอดเนาะ
ถ้าเศร้ามาเป็นหยังถ้าเศร้ากินเป็นเลย
ท่านเศร้ากินเป็นเลยอ่ะ เพราะว่าไม่เห็นแมงพวกเจ้าบอกอีกเลยที่ได้กิน กลับมากินเหล้าอีกว่าวะ กลับมากินเหล้าอีกซะว่า
เวลากินว่าเป็นหยังเวลาเศร้ากินเป็นโลด
เวลาเศร้ากินเป็นโหลดแม่นทุกคนแหละ
นี่ก็แปลกด้วยเนาะ
เออมันมันบ่มีสองไทยเท่นะ ถ้ามากินโซดายังเงียวออกไปหมดหรอ
เอาอะไรข้างรถได้อะกูอยากให้ล้อหลังมันลอยอ่ะ ตอนนี้ก็แรงอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ขาลองสองข้างเอาเหรอ
เดี๋ยวผมส่ง เบอร์ใต้คลิปครับพี่น้องโทรติดตามโทรโทรเขามาเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับใครเบิ่งคลิปไปแล้วอย่าเจ็บอย่าจนครับลำลำไม่รวยเงี้ยครับ รางวัลที่หนึ่งปังๆเลย ขอบคุณครับ